เงินคลอดลูกคลอดน้องอันเนี้ยสินะได้ตั้งเป็นแสนเอาเงินไปเฮ็ดหยังหรือว่าเอาเงิน ไปลงทุน เฮ็ดแบรนด์กาแฟเอาเงินไปสร้างบ้านอยู่ไทยว่าซั่น สาวแหล่อยากจะอธิบายเด้อจ้ะพี่น้อง อยากจะอธิบายเพิ่นฟังให้เข้าใจเนาะเงินที่สาวแหล่ไปลงทุน เฮ็ดแบรนด์กาแฟนั่น
กับสวัสดีจ้าทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ มื้อนี้สาวแหล่สิพาพี่น้องไปตัดดอกฟันสิงโตแล้วก็เอามาตากแดดเพื่อจะเอาเก็บไว้ถ้าเป็นต้มกินเป็นชาเนาะจ้ะพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือว่าสาวแหล่จะมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่ามื้อนี้เนาะหลังเลิกเรียนสาวแหล่ได้ไปสมัครงานอยู่ โรงพยาบาลดูแลคนป่วยคนแก่จ้ะพี่น้อง เพิ่นเลยนัดไปมื้ออื่นเนาะก็ไปคุยเนาะเพราะว่าสาวแหล่บอกว่า อยากเฮ็ดงานเกี่ยวกับทำความสะอาดเนาะจ้ะพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือว่า เอฟ ซี ถามว่าเงินคลอดลูกตั้งเป็นแสนเอาไปเฮ็ดอีหยังเบิดเดี๋ยวสาวแหล่สิอธิบายสู่ฟังแต่ตัดดอกฟันสิงโตไปนำเนาะจ้ะพี่น้องแล้วอธิบายให้ฟังนำเอาเลิกโรงเรียนพอดีแม่ว่าสิพาไปตัดสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับโอ้เก่งแต่ว่า สวัสดีครับบ่น้ำลูก สวัสดีครับก่อนครับ อืม เดี๋ยว น้องอันเนี้ยหัวแต่เลิกจากโรงเรียนอนุบาลเนี่ยจ้ะศูนย์เด็กเล็กเนาะก็จะเอาน้องนอนกินนมนอนก่อนหลังจากนั้นสาวแล้วก็จะไปตัดดอกฟันสิงโตมาตากแดดด้วยจ้ะเอาสวัสดีครับแม่ก็ลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆลูก สวัสดีครับสวยๆก่อน จ้าจังได <laughs> ครับเป็นตัว อืม เอลิน่าปีนขึ้นไปยังลงมา สวัสดีค่ะหรือยังเอลิน่าปุส
จ้า
ครับตัวอีเกตจ้า จ้า เอาไป ไปกินนมอืมอืมกินนมนอนนะลูกเนาะแม่จะไป จ้าจ้าหลายรอบเนี่ย เอ้าเข้าไปยังได้นั่นออกมาแม่ ออกมาแม่ลูก น่ะ
ฮะ
ออกมาแม่
ไปคนนี้จ้า Hjälp mig! Hjälp mig!
ตกเด้อตกเด้อ ระวังตกเด้อ
Hjälp! Tack igen.
สวัสดีจ้าแม่กันนะอันเนี้ย
จ้า
จ้า
ตา ตา
น้อยน้อยน้อยเอาฟ้อนให้เบิ่งกันนะน้อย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  น้อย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 จะติงจะ ติงจะ ติงจะติงจะติงจะ
Nine, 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 nine.
อย่าดึงเด้อน้องสิหัวซักลูก
Nine, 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 nine.
น้อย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  น้อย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  ลมแห้งแห้งจ้ะพี่น้อง เอ่อที่ว่าไปสัมภาษณ์งานมื้ออื่นนี่บ่แม่นว่าเฮาสิได้เฮ็ดเลยเด้จ้ะพี่น้องเฮาก็ต้องท่าอีกเนาะ ท่าอีกว่าคันเขาขาดคนจั่งซี้เขาก็สิโทรหาเฮา อันนี้สาวแหล่ไป สมัครด้วยตัวเองเพราะว่างวดก่อนนี่สาวแหล่ให้ทางรัฐบาลเนาะเพิ่นช่วยหาให้แต่ว่ามันท่าโดนแหมพี่น้องเขาเจ้าทันได้ติดต่อมาอยู่ สาวแหล่ก็เลยไปเองเลย เลิกโรงเรียนแล้วก็ย่างไปสมัครเองเลย มันจะเป็น ทำความสะอาดแล้วก็ดูแล ผู้เฒ่า คันภาษาโน้ตเขาสิเอิ้นว่า sykehus คือว่าโรงบาลผู้เฒ่าจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง คันมีคนขาดหรือว่าเขาต้องการคนจั่งซี้เขาค่อยสิโทรหาเราเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ท่าได้จ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้เก็บไสไกลได้เก็บอยู่ในสวนสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่กำลัง เป็นดอก สาวแหล่ก็ภาวนาเนาะจ้ะพี่น้องภาวนาให้เขาเอิ้นเร็วๆเนาะ แต่ว่าอ่าอยู่หม้องนั้นน่ะมีพี่คนไทยอยู่คนหนึ่งเนาะ เขาเจ้าสิไปเฮ็ดงานอยู่หม้องอื่นแล้ว เขาเจ้าสิไปเฮ็ดงานอยู่อีกเมืองหนึ่ง แล้ว เอฟ ซี บางท่านเพิ่นว่าเอ่อ อันนี้สาวแหล่บ่ได้เครียดบ่ได้หยังแล้วก็ อย่าฟ้าวดราม่าเด้อจ้ะพี่น้องคือสาวแหล่สิมาเว้าสู่ฟังเนาะ เพิ่นถามเพิ่นว่าเงินคลอดลูกคลอดน้องอันเนี้ยสินะได้ตั้งเป็นแสนเอาเงินไปเฮ็ดหยัง หรือว่าเอาเงิน ไปลงทุน เฮ็ดแบรนด์กาแฟ
แล้วก็ว่าสาวแหล่เนี่ย เอาเงินไป ลงทุนเฮ็ดแบรนด์กาแฟ แล้วก็เอาเงินไปสร้างบ้านอยู่ไทยว่าซั่น สาวแหล่อยากจะอธิบายเด้อจ้ะพี่น้อง อยากจะอธิบายเพิ่นฟังให้เข้าใจเนาะเงินที่สาวแหล่ไปลงทุน เฮ็ดแบรนด์กาแฟนั่น เอฟ ซี อยู่อเมริกาเพิ่นเป็นคนลงทุนให้เนาะเป็นคนลงทุนให้เฮ็ดแบรนด์กาแฟ แล้วพอสาวแหล่ขายกาแฟได้สาวแหล่ก็โอนคืนเพิ่นเบิดแล้ว ส่วนเงินที่เฮ็ดบ้านนั่นบ่แม่นเงิน ที่คลอดลูกเด้อจ้ะพี่น้องแต่เป็นเงินที่สาวแหล่ขายเห็ดได้แล้วตอนแรกสาวแหล่ได้บอก เอฟ ซี ว่าสาวแหล่สิเอาไปบวชน้องชายแล้วก็ลูกชายแล้วก็เฮ็ดบุญหาพ่อกับแม่ สาวแหล่บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าหยังติเพราะว่า ทางญาติผู้ใหญ่ทางไทยเพิ่นบอกว่าคันสิเฮ็ดบุญให้พ่อกับแม่แล้วก็บวชน้องชายต้องเฮ็ดเรือนให้มันแล้วก่อนเพราะว่าญาติที่ เอ่อญาติแล้วก็คนที่จะมาซอยงานบุญงานบวชนะเพิ่นสิได้มีหม้องอยู่หม้องเซาสิได้มีห้องน้ำเข้าแล้วก็สิได้มีหม้องกันฝนกันลมกันแดด เพิ่นเลยแนะนำให้สาวแหล่เฮ็ดเรือนให้แล้วก่อนสาวแหล่ก็เลยเอาเงินส่วนนั้นส่วนที่ขายเห็ดนั่น เอามาเฮ็ดเรือนแล้วก็เฮ็ดเรือนนี่เฮาก็บ่ได้ว่าเฮาสิ จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่า ซื้อแต่อิฐ ทราย ปูน ส่วนค่าแรงนั่นน้องชายของสาวแหล่เป็นคนก่อเองแล้วก็ญาติสาวแหล่เพราะว่าสาวแหล่ก็ได้เว้าลงในคลิปอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วช่วงที่กลับน่ะสาวแหล่ก็ได้ไปผสมปูนเองน้องชายก็เป็นคนก่อ แล้วส่วนที่เพิ่นว่าสาวแหล่เอาเงินคลอดลูกไปซื้อที่นั่นคือ ที่น่ะสาวแหล่ซื้อตั้งแต่ห้าปีที่แล้วตั้งแต่สาวแหล่อยู่อพาร์ตเมนต์ สาวแหล่ซื้อแต่โดนแล้วจ้ะเพราะว่าช่วงนั้นคือสาวแหล่อยู่กับพี่เนยน้องเอลีนา อยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ราวฟอร์ดแล้วสาวแหล่ก็ได้ไปเฮ็ดงานคือว่าเฮ็ดงานเสริมหลังจากเลิกโรงเรียนหรือว่ามื้อใดบ่ได้ไปโรงเรียนเสียสาวแหล่ก็ไปเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารพี่คนไทยคือไปซอยเพิ่น เอ่อจัดโต๊ะ เฮ็ดงานอยู่ในนั้นล่ะจ้ะคือ สาวแหล่บ่ได้เอาเงินที่คลอดลูกไปซื้อที่เฮ็ดเรือน แล้วก็เฮ็ดแบรนด์กาแฟแล้วค่าใช้จ่ายเงินที่เฮาได้จากการคลอดลูกนั่นก็คือเฮาสิไปใช้ซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เพราะว่าหยังติเพราะว่าพ่อน้องเอลิน่าเขาก็รู้เฮาสิเอาเงินส่งไปไทยจั่งซี้ก็บ่ได้เฮาก็ต้อง ซื้อ เตียงนอนของเด็กน้อยซื้อ รถเข็นเด็กน้อย ซื้อเสื้อผ้าซื้อทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ซื้อเบบี้ซีท เอาใส่ไว้ในรถ เฮาสิไปใส่ซุ่มสี่ซุ่มห้าใส่ซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้จ้ะพี่น้องแล้วก็เหลือจากนั้น เฮาก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัวเพราะว่าหยังติเพราะว่าพ่อน้องเอน่าก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วเงินเงินเกษียณ หักค่านั่นค่านี่ค่าน้ำค่าไฟอิหยังแล้วมันก็บ่พอดอกจ้ะ ก็เอามาใช้อยู่ใช้กิน ซื้อแนวอยากแนวกินแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ของเด็กแรกคลอด และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทางรัฐบาลเขาจะพอเราอ่าคลอดลูกแล้วทางรัฐบาลเขาสิส่งเขาเอิ้นสุขอนามัยอะนะพี่น้อง พวกดูแลเด็กน้อยเขาก็สิมาตรวจสอบอีกต่างหากว่าเฮาได้ซื้อของเด็กน้อยซื้อของให้น้องอันเนี้ยครบทุกสิ่งทุกอย่างบ่แล้วของอยู่นี่มันก็แพงจ้ะพี่น้องของอยู่นี่มันก็แพงค่าครองชีพมันก็สูงเฮาสิไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าส่งเงินกลับบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้เพราะว่าเฮาไปซื้ออิหยังซี้เฮาก็สิมันก็สิมีบิลอยู่ในเอ่อแอปธนาคารเฮาเนาะแล้วก็เวลาไปซื้อไปใช้จ่ายจั่งซี้พ่อน้องเอน่าก็รู้เห็นตลอดคันว่าสาวแหล่ส่งเงินไปเฮ็ดแบรนด์กาแฟเฮ็ดส่งเงินไปเฮ็ดบ้านส่งเงินไปซื้อที่นั่นคือตัดออกไปเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> และอีกอย่างหนึ่งคือสาวแหล่ไปเปิดบัญชีไว้ให้น้องอันเนียสเนาะเพราะว่าพี่เนยก็มีน้องอันเนียสก็มีเอลินาก็มีสาวแหล่ก็สิโอนเงินเข้าบัญชีให้ลูกทุกเดือนแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันบ่หลายแค่นั้นเทื่อละสองร้อยเทื่อละสามร้อยบัดนี้สาวแหล่อธิบายให้ฟังแล้วก็คือจั่งสิเข้าใจเข้าใจสาวแหล่อยู่ดอกเนาะจ้ะคันผู้ใดเคยมีลูกอยู่นอร์เวย์หรือว่าเคยอยู่นอร์เวย์แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็อยู่นอร์เวย์คือกันว่าซั่นคันผู้ใดเคยมีลูกคลอดลูกอยู่นี่ก็สิรู้เนาะพี่น้องว่าเงินเนี่ยเราบ่สามารถเอาไปใช้จ่ายมั่วซั่วได้แล้วเพิ่นว่าสาวแหล่นี่แหลไปเรื่อยเงินเด็กน้อยแต่ละเดือนก็ได้รัฐบาลก็ให้แม่นอยู่จ้ะเพิ่นให้ทุกเดือนแต่ต้องคิดว่าค่าใช้จ่ายค่าเสื้อผ้าค่าแนวอยากแนวกินค่าแพมเพิร์สค่ารถบัสของพี่เนยแต่ละเดือนค่าเน็ตในโทรศัพท์ของสาวแหล่กับของพี่เนยเฮาต้องคิดว่ามันคุ้มอยู่บ่พี่น้องมันพออยู่บ่บ่แม่นว่าเฮาสิมาใช้เงินซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่แม่นว่าเฮาสิมาเว้าตัวในเอ่อคลิปแต่ว่าสาวแหล่ก็ทำใจอยู่จ้ะพี่น้องสาวแหล่ก็บ่ได้อันนั้นดอกเพราะว่าคันในเมื่อเฮาเฮ็ดโซเชียลเนาะเฮ็ด Youtube มันก็มีทั้งบวกแล้วก็ลบมีคนซังมีคนฮักมันก็ธรรมดา <laughs> มันก็ธรรมดาแต่สาวแหล่นี่บ่เครียดจ้ะพี่น้องเพียงแต่ว่าบ่อยากให้เอ่อ เอฟ ซี บ่อยากให้หลายๆท่านเข้าใจสาวแหล่ผิดเนาะ บ่อยากให้เข้าใจผิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สาวแหล่ก็เว้าอีกเด้อจ้ะในคลิปนี้เนาะว่า รับรองว่าเงินค่าเห็ด ที่สาวแหล่ท่านได้จ่ายน่ะสาวแหล่สิจ่ายคืนทุกคนทุกบาททุกสตางค์เพราะว่าเหลืออยู่ห้าคนเนาะ ค่าโรงเรียนน้องอันเนียสนี่น้องอันเนียสสิสิได้เงินเดือนจาก รัฐบาลอยู่เดือนละพันห้าพันห้าคนแล้วก็ค่าโรงเรียนอนุบาลนั่นก็คือ หนึ่งพันสามร้อยคนต่อหนึ่งเดือนเพราะว่าที่จริงแล้วจะเสียสอง สองพันห้าเนาะพี่น้อง ต่อเดือนหนึ่งบัดที่นี้ก็เลยไปเซิร์กให้ ทางโรงเรียนเขาซอยอีก เพราะว่าเฮาบ่มีรายได้เฮาบ่ได้เฮ็ดงานทั้งผัวทั้งเมีย เฮาก็เลยต้องเสียแค่ หนึ่งพัน สองร้อย สองร้อย สองร้อยคน ที่เหลือหลวงเพิ่นซอยเองจ้ะ แต่ว่าสาวแหล่ <laughs> เห็นแต่หน้าเงินว่าซั่นเพิ่นเขียนว่าคันสาวแหล่เห็นแต่เงินเนาะพี่น้องสาวแหล่สิบ่เอาลูกบ่เอาน้องอันเนี้ยเข้าบรรณหาเกณฑ์เพราะว่าหยังติ อ่าตามกฎหมายอยู่นี่ถ้าเกิดว่าเฮาบ่เอาลูกคันลูกหนึ่งขวบแล้วเฮาบ่เอาลูกเข้าบรรณหาเกณฑ์หรือว่าศูนย์เด็กเล็กเฮาก็สิได้เงินเดือนเดือนละ แปดพัน คนจากรัฐบาลเพราะว่าเฮาเป็นคนคล้ายๆว่าเฮาเป็นคนเลี้ยงลูกเองจังซี้ เขาก็สิซอยเงินคือเดือนละ แปดพัน คน ของน้องอันเนี้ยจนกว่า น้องอันเนี้ยจะสองขวบแต่สาวแหล่บ่ได้ว่าเห็นแก่เงินคือว่าสาวแหล่อยากให้ลูกเนี่ย เข้าบรรณหาเกณฑ์เขาจะได้พัฒนาได้มีหมู่เล่นแล้วก็พัฒนาการ ของเขาจะได้ดีสาวแหล่ก็เลยเอาลูกเข้าบรรณหาเกณฑ์เข้าศูนย์เด็กเล็ก คันว่าเห็นแก่เงินนะ สาวแหล่บ่เอาเข้าก็ได้คันสาวแหล่เห็นแก่เงินนะ เลี้ยงลูกเองแล้วก็แถมได้เงินนำรัฐบาลอีกแต่สาวแหล่บ่เฮ็ดจังซั่น แต่ว่าสาวแหล่ก็บ่ได้ขอร้องให้เพิ่นเข้าใจสาวแหล่ดอกว่าแล้วแต่เพิ่นสิ อ่าพิจารณาเอาเนาะเพราะว่า ความคิดไผความคิดมันเนาะพี่น้อง อย่าด่ามาเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวแหล่บ่ได้ว่าให้เด้อเพียงแต่ว่าสาวแหล่มาอธิบายสู่ฟัง อ้าว เฮาไปสัมภาษณ์มื้ออื่นจักสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องแล้วก็อีกจักยามใดเขาเจ้าค่อยสิเอิ้นตัวก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะอันนี้สาวแหล่บ่ได้จมบ่ได้อันนั้น อันนั้นเด้อจ้าพี่น้องคือว่ามาอธิบายให้ฟังมาชี้แจงให้ฟังเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเฝ้าตัดอันดอกฟันสิงโตกันพี่น้องลมแห้ง